Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan, welcome Ramadan.
สนับสนุนโดย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ibank รอมฎอนสัมพันธ์ ซึ่งก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจะมาให้เรื่องราวในรายละเอียดเกี่ยวกับรอมฎอนเดือนแห่งการฝึกฝน ซึ่งวันนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ ท่านอาจารย์อรุณบุญชมครับ ท่านเป็นที่ปรึกษาฝ่ายชะรีอะห์ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเป็นรองประธานผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรี และท่านเป็นประธานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานคร อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านอาจารย์ครับในเดือนรอมฎอนเดือนแห่งการฝึกฝนตนเอง มีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับ
ครับ การฝึกฝนตนเองในช่วงของรอมฎอนเนี่ย นะครับ เราจะเห็นได้ว่าหลักการของศาสนาที่ได้กำหนดแล้วก็วางเอาไว้ ก็เท่ากับเป็นการฝึกตนเองให้มีความ ศรัทธานะครับที่มั่นคงและก็แข็งแรง นะครับเริ่มจากการ งดเว้นการ รับประทานอาหารการดื่มเครื่องดื่ม นะครับจาก แล้วก็งดเว้นจากสิ่งที่ศาสนาห้ามทั้งหลายเนี่ย นะครับจะเริ่มตั้งแต่ เวลา เข้าเวลาละหมาดซุบฮี
ครับ
นะครับก็คือตั้งแต่แสงอรุณขึ้น แล้วก็ไปละศีลอดได้ก็เมื่อตะวันลับขอบฟ้าไปแล้ว
ครับ
นะครับนั่นคือช่วงเวลา ของการถือศีลอด แล้วก็ช่วงของการละหมาดฟัรดูต่างๆนั้นก็เป็นไปตาม ปกติที่เคยมีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงของการละหมาดซุฮรีอัสรีมักริบละหมาดอิชานะครับก็เป็นไปตามเวลา ของละหมาดนั้น สิ่งเหล่านี้นะครับการที่มุสลิมเรา ได้เข้าสู่รอมฎอนก็เหมือนกับการเข้า สู่โรงเรียนของการฝึกอบรมอย่างหนึ่งคือเขาต้อง หิวอาหารนะครับต้องมีความอดทนและที่สำคัญเนี่ยต้องมีความซื่อสัตย์กับตนเอง
อืม ครับ
เพราะว่าในหะดีษกุดซีบทหนึ่ง พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า กิจกรรมการทำความดีทั้งหลายนั้น เป็นของมนุษย์ก็เนื่องจากว่าความดีทั้งหลายนั้นมีรูปแบบที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับเช่นเราละหมาดก็มีท่าของการยืนตรงการก้มโค้งรุกัวการลงไปสุญูด
ครับ
นะครับการจ่ายซะกาตเราก็จะเห็นมีการนำ เงินนะครับมาแจกจ่ายให้กับคนยากคนจนหรือการไปประกอบพิธีฮัจญ์ ก็จะมีรูปแบบของการประกอบพิธีฮัจญ์ที่ชัดเจน แต่ยกเว้นในเรื่องของการถือศีลอด
อืมครับ
ดังนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกในหะดีษกุดซีว่าฟะอินนะฮูลีวะอานะอัจซีบิฮิ การถือศีลอดนั้นเป็นของเราและเราก็จะตอบแทน ให้กับผู้ที่ถือศีลอดอย่างมากมาย ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าการที่เราถือศีลอดเนี่ย ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น
อืม
นะครับว่าเราถือจริงหรือถือปลอม
ครับ
นะครับคือเราอาจจะแสดงว่าเราเนี่ยไม่รับประทานไม่ดื่มเครื่องดื่มให้ใครได้เห็น แต่ในที่ลับเราอาจจะแอบดื่มแอบรับประทานอาหารก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจึงรับประกันว่าการถือศีลอดนั้นเป็นสิ่งที่พระองค์เท่านั้นแหละที่รู้และพระองค์ก็จะตอบแทนให้กับผู้ที่ถือศีลอด นะครับอย่างมากมายดังนั้นตรงนี้ก็เท่ากับเป็นการฝึกตนเองให้มีความซื่อสัตย์นะครับไม่ไม่ทุจริตต่อตัวเองไม่บิดพริ้ว
อืม
นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับ
ครับผมในเรื่องราวดังกล่าวที่ท่านอาจารย์ได้ความรู้นี้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับก็คิดว่าพี่น้องคงจะได้รับความรู้กันอย่างเต็มที่เลยนะครับท่านอาจารย์ครับถ้าพูดถึงธนาคารอิสลามกับหลักการมุดอรอบะห์ อยากให้ท่านอาจารย์ให้รายละเอียดนิดนึงครับว่า มีแนวทางการดำเนินงานอย่างไรบ้างนะครับ
ครับหลักการของมุฎอเราะบะห์นั้นก็คือการ ที่นำเอาคนที่มีทรัพย์สินนะครับมีทุนกับคนที่มีความชำนาญในเรื่องของธุรกิจการค้าแต่ไม่มีทุน
ครับ
นะครับมาพบกัน
อืม
นะครับนั่นก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งมีทุนแต่ไม่มีความชำนาญในเรื่องการทำธุรกิจการค้า ก็มาตกลงกันนะครับฝ่ายที่มีความชำนาญในเรื่องของการทำธุรกิจ ก็มาตกลงกับคนที่มีทุนว่าผมจะไปทำการค้าอย่างนั้นอย่างนี้ก็คุยกันในเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับเสร็จแล้วก็ตกลงว่าจะแบ่งผลกำไรกันเป็นสัดส่วนที่ชัดเจนนะครับไม่ใช่เป็นตัวเงินจำนวนเท่านั้นเท่านี้นะครับสัดส่วนที่ว่านั้นก็คือเช่นตกลงกันว่า ผู้เป็นนายทุนเนี่ยจะได้รับส่วนแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ไป ดำเนินการได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่สิบ หกสิบ หรือ สามสิบ เจ็ดสิบ ก็แล้วแต่กรณีนะครับ
ครับผมนี่แหละครับคือเรื่องราวทั้งสองเรื่องราวเดือนรอมฎอนกับการฝึกฝนตนเองกับหลักการมุดอเราะบะห์ที่ธนาคารดำเนินธุรกรรมอยู่ในปัจจุบัน คิดว่าพี่น้องก็คงจะได้รับความรู้กันอย่างเต็มที่เลยนะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาอีกแล้วนะครับยังไงกลับมาพบกันในโอกาสต่อไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan, welcome Ramadan.
สนับสนุนโดย